สมาคมคอนเฟิร์ม ช้างศึกอุ่นเครื่องสิงคโปร์ ก่อนบุกเยือนศรีลังกา ศึกคัดเอเชียนคัพ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศยืนยันโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก โดยทีมชาติไทยมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับ 158 ของโลก ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19:30 นาทีที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งทางสมาคมเตรียมยื่นเรื่องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าเพื่อรับรองให้เป็นเกมระดับฟีฟ่า International A Match ที่มีผลต่อคะแนนแรงกิ้งอย่างเป็นทางการ หรือ Tier 1 ทั้งนี้หลังจบเกมอุ่นเครื่อง ช้างศึกจะออกเดินทางสู่ประเทศศรีลังกา เพื่อทำศึกสำคัญในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 กลุ่ม D Match Day 5 พบกับศรีลังกา ทีมอันดับ 197 ของโลก ที่สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียม กรุงโคลัมโบ ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เวลา 17:15 นาทีตามเวลาประเทศไทย โปรแกรมทีมชาติไทยเดือนพฤศจิกายน 2565 13 พฤศจิกายน 65 ไทย vs สิงคโปร์ ฟีฟ่าเดย์ 18 พฤศจิกายน 65 ศรีลังกา vs ไทย เอเชียนคัพ รอบคัดเลือก ถือเป็น 2 เกมสำคัญของช้างศึก ในการเรียกความมั่นใจ ก่อนลุ้นตั๋วผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027